โอกาสแว่สวนยายจุมจิมสารสินคนขยันคือกันวานไปเยียบสวนผักในเสาพล่าคนขยันทำจินอันนี้มาเบิงงคือกันครับมาเบิงสวนอยู่หายุหน้าครงการออกไปสูนามีมะละกอ มีแบบพริกพื้นบ้านติดติดถนนครับเพื่อการ,กรเกษตรในนาขดวมยจุมจิมสารสินคนเห็ดกับเข่าบะแสบบอเงนินนี่ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีติดถนนน,นทางในนาขดปลูกผักตามภาษาทองทินกำลังส่างกำลัปวัปปุ่งพื้นที่ มีสาปามีพักอีตูภาษาพันธุ์ครับบรรยากาศดีแบบแดดล่มล่มตกไปจิ้มเล่าเส้นไปกินน้าสาที่มีตับปลานะครับสาหนาม,มตะไคร่มัเขื่อบา,ากง,งูกลัลปรับปงพื้นทีแบบเส็บๆสาหนาม ไปตูแ้แซบแแม่จนจิมคนให้ก๊อบข่าวแซบบอแซบบอเงินพัน <c oughs> เน,นี่งมาเบิ่งไข่ด้วยเป็นเบิ่งขาแเน่งเหรอเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะท,ที่ติดถน,นทำเลยดีี่นะติดนงทำเลยดี ຫືຂອງຢູ່ຂອງກິນບົ່ມເງິນນຂົກັນກິນດດີ